อ่าครับ มาในการมาเบิ่ง คูโบต้ายูห้าห้าเนาะครับกับงานลอกดินตัก ถม เมาถม บ่อถมสระคือเก่าครับผม หลังจากรถจมกะมาพากันมาลุยอีกเนาะครับ อืม ปาโยเป็นคน ขับคือเก่าครับผมรถกระ พอดีทีมงานเพิ่นกลับไปทางอื่นแล้วนะครับสังแขกกระ อ่าเพิ่นก็เฮ็ดเกี่ยวกับกระจกอลูมิเนียมแต่เพิ่นก็ ลูกน้องทีมงานเพิ่นก็ ไปเฮ็ดกระจกอลูมิเนียมแต่ครับก็เลยเอามาสองคนกับปาโยอีกครับ นี่ครับอันนี้ก็ ลอกเอาเฉพาะทางที่ เจ้าของนาเพิ่นว่ามันมันสูงนะครับทางนี้มันยังสูงอยู่เจ้าของนาเพิ่นว่า ก็เลยลอกเอาโซนทางนี้แหละครับคือเก่า ลมกะแห้งคือเก่าครับผม รอเบิ่งกันเองครับว่า รถหกล้อเฮาสิติดลมอีกคือเก่าอยู่บ่นะครับแต่ก็คือผมว่าล่ะครับมันก็ ยังติดคือเก่า นี่เพิ่นก็เปลี่ยนทาง รถแล่นมาแล่นทางนี้ครับบาดนะ จอดรถบ่แม่นอื่นครับจอดหกล้อมันจอดบ่ได้นะครับที่จริงมันก็ต้องหันท้ายครับหันท้ายมาหา รถแมคโครเฮาเนาะครับมันจังสิตักดินเทดินง่ายคือว่าล่ะครับแต่อันนี้มันทางไปมามันยากครับ งานสบายๆครับดูห้าห้าเฮามื้อนี้ก็ได้ บ่ต้องใส่แฮงหยังหลายครับ อ่ะสิเต็มแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอน รถหกล้อเฮาแล่นนะครับ ว่าสิจมสิติดลมอยู่บ่ครับ มาลุ้นกันนะครับผม เอาละครับออกตัวแล้วครับปาโยออกแบบนิ่มๆครับ เรื่อยๆเลยครับน่าเอ้ย โบกมือทักทายได้เพนอสบายเพิ่นว่าอ๋อการมันสบายอีหลีดอก มามึงดูมานะสบายอีหลีอยู่บ่ลองมึงดู โอ้ลมแห้งครับ เออเอออย่าแสดงนะ เออ เออ นี่ เอาบ่ได้ก็เลยต้องมาเทอยู่แบบนี้ครับผม ค่อยๆดันเอาครับแล้วก็โบซันกระเชียวแมคโครมา ฟาดให้นะครับ น่า อ่ะถือว่าผ่านสลุยครับผม รถแรงอยู่แล้วสายแรงอยู่แล้ว ตบตูดตบตูด เต็ม เอ้ยบ่ดังครับมันจมแบบอื่นครับนี่โอ้กำลังบวมครับ คาดว่าคือสิบ่อยากได้โอเคครับผมผ่านสลุยครับแต่ว่าเพิ่นสิเข้ามาไล่ได้อีกก็ต้องรอลุ้นครับผม นี่ก็ใกล้แล้วครับก็ได้มาที่ เฮ็ดเป็นทางไว้นะครับ อ่ะโอเคครับผมรอติดตามต่อไปครับสำหรับบ่อนี้ครับ